คุณเคยคุ้นหูคุ้นตานะครับกับเหรียญสิบสองสีพระพี่นางรุ่นนี้หรือเปล่านะครับสำหรับเหรียญสิบพระพี่นางรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญที่มีราคาสูงครับวันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับมีราคาอยู่ที่เท่าไหร่ในตอนนี้ครับ
ของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดร้านปาหนันซื้อขายเหรียญธนบัตรเงินตราโบราณเครื่องเคลือบเครื่องลายครามเศษทองเครื่องเงินทองหน้าของเก่าหายากทุกชนิดสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทาง
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ของร้านปาหนันที่รักทุกท่านนะครับสำหรับใครที่ติดตามเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญสิบสองสีมานะต้องบอกว่าเหรียญสิบสองสีนั้นนะครับเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาเป็นที่ระลึกมากถึงหกสิบเอ็ดแบบและหกสิบเอ็ดแบบนั้นจำนวนการผลิตและราคาก็ไม่เหมือนกันครับบางเหรียญผลิตค่อนข้างที่จะเยอะแต่ราคากลับสูงในขณะที่บางเหรียญเนี่ยผลิตน้อยมากแต่ราคานี่คือต่ำมากๆเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับว่ากันว่าก็น่าจะอยู่ที่ความนิยมนั่นเองครับ
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญสิบสองสีพระพี่นางเธอซึ่งเหรียญนี้นะครับจัดทำขึ้นเนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเจ้าพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์นะครับทรงมีพระชนมายุแปดสิบพรรษาเมื่อวันที่หกพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับซึ่งปัจจุบันนะครับเหรียญนี้มีอายุประมาณยี่สิบปีแล้วนะครับ เหรียญด้านหัวนั้นนะครับจะมีพระบรมรูปของพระพี่นางเธอและด้านก้อยมีอักษรย่อพระนามกวภายใต้จุลมงกุฎ ซึ่งเหรียญนี้นะครับมีจำนวนการผลิตทั้งสิ้นถึงสองล้านเหรียญนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่มีจำนวนการผลิตที่ไม่มากครับถ้าถามว่านะน้อยเนี่ยนะผลิตน้อยจะผลิตอยู่ประมาณหนึ่งล้านเหรียญนั่นคือเหรียญสิบสองสีที่ผลิตน้อยที่สุดแล้วนะสำหรับนะรุ่นนี้ก็ว่ากันว่านะครับนะผลิตน้อยเป็นระดับสองนั่นเองนะครับสำหรับราคาที่ประเมินตามหนังสือคู่มือนักสะสมนั้นนะครับประเมินอยู่ที่เหรียญละสองร้อยห้าสิบบาทครับ สำหรับเหรียญที่มีสภาพ ยู เอ็น ซี หรือว่าสภาพไม่ผ่านการใช้ตามหนังสือคู่มือแล้วเหรียญนี้นะครับมีราคามากกว่าเหรียญครุฑธนาคารไทยพาณิชย์อีกด้วยครับแต่ปัจจุบันนะครับเหรียญนี้นะครับมีราคาที่ต่ำกว่าเหรียญครุฑธนาคารไทยพาณิชย์นะครับนะต้องบอกเลยว่าตอนนี้นะครับนะราคาที่เล่นกันนะครับปัจจุบันสภาพที่ผ่านการใช้มีราคาอยู่ราวๆเพียงแค่ สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้นครับไม่ได้นิยมอะไรครับแต่เหรียญที่ไม่ผ่านการใช้ในวงการนักสะสมก็ยังเล่นกันสูงครับซึ่งราคาปัจจุบันนั้นนะครับราคาเล่นกันอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยถึงหนึ่ง ร้อยห้าสิบ บาทครับก็จะลดลงมาจากคู่มือราวๆประมาณนะครับร้อยกว่าบาทกันเลยทีเดียวครับสำหรับนะเรื่องราวของเหรียญนี้นะครับนะผมก็ไม่ค่อยที่จะทราบที่มาที่ไปเหมือนกันว่าทำไมนะครับราคาเหรียญนี้ถึงมีราคานะสูงนะกว่าเหรียญที่ผลิตในจำนวนที่เท่าเท่ากันหลายเหรียญนะก็เชื่อว่านะครับก็อยู่ที่ความนิยมของนักสะสม แล้วก็เรื่องราวความเป็นไปในอดีตที่ผ่านมาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะครับในช่วงราวๆประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับนะผมยังไม่ได้ลงมาศึกษาและนะเล่นและสะสมในวงการเหรียญด้วยซ้ำครับก็เลยไม่รู้เรื่องราวที่มาที่ไปนะครับว่านักสะสมรุ่นก่อนนะครับเขาเล่นกันมายังไงทำไมถึงได้มาแพงขนาดนี้นะครับแต่ปัจจุบันนะฮะก็จะอยู่ราวๆประมาณนี้นะครับนะเพราะว่าอาจจะนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับแล้วก็มีการเทออกมาเยอะด้วยนะครับนะสำหรับนะใครที่มีเหรียญนี้นะครับก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมขอเน้นย้ำเป็นสภาพที่ไม่ผ่านการใช้แล้วกันเพราะไม่ผ่านการใช้เนี่ยอย่างน้อยนะครับนะวันนี้ราคาอาจจะร่วงแต่วันหน้าอาจจะมีราคาพุ่งขึ้นก็เป็นอะไรที่น่าสะสมครับสำหรับนะใครที่มีเหรียญแบบนี้นะครับสามารถติดต่อผมได้ทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ปาหนัน ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ครับใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญที่ระลึกนะชอบสะสมนะครับก็นะฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวของเรานะครับ